เอาละครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่HereHuad Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดแพ็ค diamond นะครับของเดือนมกราคมนะครับ มูลค่าก็ หนึ่งแสน cash นะครับก็หรือว่า หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับ ขอตั้งเป้าแล้วกันครับผมไม่รู้ว่าจุดคุ้มมันอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะว่าไม่ได้เติมตังค์มาก็นานพอสมควรครับ ก็ในแพ็คนี้มันจะได้เงินมาหนึ่งร้อยล้านใช่ไหม ขอไม่นับเงินร้อยล้านแล้วกันครับผมขอเปิดนักเตะให้ได้ ห้าร้อยล้านแล้วกัน ถึงอยู่มั้งน่าจะถึงนะ ห้าร้อยล้านครับ ก็ใครรู้ว่าจุดคุ้มทุนมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่รู้นะ โอเคครับหนึ่งแพ็คครับ ไป เดี๋ยวเรามาเปิดกันแบบรวดเร็วเลยดีกว่าครับมา นี่ครับ item ที่ได้ทั้งหมดมีการ์ดมาให้เปิดทั้งหมดหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปดใบนะครับ แปดใบแล้วก็เงินอีก ร้อย เอ็ม โอเค เริ่มกันที่การ์ด All Star ลุ้น World Best ดีกว่าครับ World Best มาหนึ่งตัวนี้จบเลยนะถ้าเกิดใบนี้มานะ ไปครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย ตอเรสมาเฉย คุ้มแล้วครับคุ้มแล้วโคตรคุ้มเลยว่ะเฮียโคตรคุ้ม หนึ่งพันหกร้อย ล้านครับเฟอร์นันโด ตอเรส เยดเคนี่คือตัวที่ผมเปิดได้แล้วแพงที่สุดในชีวิตนี้แล้วนะ โอ้โหเอลนิโยก็มาครับโอเค คุ้มละตัวอื่นๆนี่ก็ได้ World Best มานี่ก็กำไรครับตัวอื่นๆนะโอ้โหแม่งสุดยอดว่ะ มือทองไปไหมเนี่ย ต่อไปครับเอาเบสิกคลากปีแล้วกันครับสามใบ ไปครับตอเรสมา โอ้โหไมคอนครับสิบเก้าล้านไม่เป็นไร สิบล้านมาเซโร่ครับก็ยังดี อย่าซีเรียส อืมสิบห้าล้าน ไม่มีร้อยล้านเลยเว้ย เดี๋ยวเราค่อยมานับตังค์ทีหลังแล้วกันครับ แม่งมาเฉยว่ะ ต่อไปครับเบส ห้าสิบ อี ซี บวกสองถึงบวกห้าครับ ป้าบเข้าให้ครับได้แค่บวกสองครับโมดิช ตัวต่อไป อืมลามอสครับบวกสองเพิ่งนำเข้าประตูตัวเองไปนะ โอเค เบสสามสิบบ้างครับมันต้องได้ดีกว่าแน่นอน มาหน่อยมันต้องคุ้มให้สุดครับ ไป อืมแฟร์ตองเก้นนะสี่สิบเอ็ดล้านครับ ไม่โอเคสักเท่าไหร่ มา ใบสุดท้ายครับโคตรเร็วเลย หนึ่งพัน บาทครับ นี่การให้เปิดน้อยมากครับแต่มันก็คุณภาพอยู่ อันนี้ขอเป็น World Legend เลยแล้วกัน มานะ ไป เอ้ย เนี่ย ฟันเดอร์ซา โอ้โห หัวใจจะวาย <laughs> แพ็คนี้โคตรคุ้มเลยว่ะ โอ้โห ตั้งเป้าแค่ห้าร้อยล้านครับ โอ้โห เราไปรับตังค์กันดีกว่า ว่ามันได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห โคตรอิจฉา ไม่ใช่ดีตัวเองนะครับ บอกก่อน มีน้องเขามาให้เปิดนะครับ สองตัวนี้ก็ สามพัน ล้านแล้วครับ ตีไปก็ทั้งหมดประมาณ สามพันสองร้อย ล้านนะ ประมาณนั้นครับ โคตรคุ้มเลยว่ะ เย้ มือทองของจริงครับ <laughs> โอ้โห มือทอง มือทองมากครับ โอ้โห อยากไปเปิดของตัวเองเหลือเกินครับตอนนี้ ก็ <laughs> เก็บตังค์ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปเปิดของตัวเองครับ เอาเป็นว่าแพ็คนี้โคตรคุ้มเลยนะ ถ้าเกิดเปิดได้อย่างนี้นี่ หืม จี เอ็ม เจ๊งกันพอดีครับ เอาละครับ ก็ตัดมาสู่ช่วงต่อไปของเราเลยดีกว่าครับ กับช่วงแลกเปลี่ยนนะครับ ไอ ดี นี้นะครับ ผมมีงบทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบหก ล้านนะครับ ก็ตีไปเลยว่า เก้าร้อย ล้านแล้วกันครับ ก็จะแลกเปลี่ยนจนพอใจแล้วกันนะครับ จะได้กี่รอบกันครับ เรามารอชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นผมขอไปซื้อนักเตะ เตรียมไว้ก่อนแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มการแลกเปลี่ยนครั้งแรกกันเลยดีกว่าครับ ผมขอใช้เป็นแมวมองมืออาชีพก่อนแล้วกันนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือใช้นักเตะ สิบ คนตามปีที่ระบุนี้นะครับ ก็คือนักเตะปี สองพันสิบสี่ หรือไม่ก็ สองพันสิบห้า นะครับ แล้วก็ต้องใช้เป็นบวกสามจำนวน ห้า คนนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมขอใช้เป็นนี่เลย บวกห้าแบบทุกตัวครับ นี่ครับ สิบ ตัว เป็นบวกห้าหมดเลยนะครับ มูลค่าทั้งหมดก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านครับ ใกล้ หกร้อย แล้วนะ อีกนิดเดียว มาดูดีกว่าครับว่าครั้งแรกเราจะคุ้มหรือเปล่าครับ มา เขาบอกว่าใช้บวกห้าแรกแล้ว เหมือนจะคุ้มนะ ไปครับ บวกห้าทั้งหมด ไปเลยครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้าน ฟึบ โอ้โห แสงม่วงหมดเลยเว้ย เอาแล้วครับ เวิลด์เบสนี่ หกร้อย ล้านขึ้นแน่นอน ยูเวนตุสนี่ เอาเป็น เอาเป็นอะไรดีวะ ป็อกบา บวกแปดไป <laughs> ลิเวอร์พูลนี่ก็อยากได้คูตินโญ่นะ คูตินโญ่บวกแปด อ้าว มาดริด โรนัลโดบวกแปด <laughs> มา ขอเริ่มกันที่ซ้ายไปขวาเลยแล้วกันครับ เวิลด์เบสก่อนนะ หกร้อยล้านขึ้นไป มา โอ้โห ฟิลิปลามบวกสี่เหรอ บวกสี่ แพงเป้าวะ แพงเป้าวะ ไม่น่านะ จะถึงไหมครับ หกร้อยล้าน แล้วครับ เรามาต่อกันที่ยูเวนตุสครับ มา โอ้โห เบียร่าบวกหนึ่งก็มานะ ไม่น่าเชื่อครับ ต่อไปครับ ลิเวอร์พูล ฟึบ อุ้ย ต่อเรส ศูนย์แปดแดงบวกสี่ เอาแล้วครับ จะเป็นยังไงวะ ต่อไปครับ มาดริด ฟึบ โอ้ กาซิยัสบวกเจ็ด เฮ้ย โคตรคุ้มเลย โอ้โห เก้าร้อยสี่สิบหกล้านครับ ต่อไป หกร้อยแปดสิบสองล้าน เฮ้ย แปดร้อยสามสิบล้าน เอาไงดี เอายังไงดี โอ้โห คุ้มแบบสุดยอดครับ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับว่ามันจะคุ้มได้ขนาดนี้นะ โอ้โห เลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะ ถ้าเกิด อื้อหือ แปดร้อยสามสิบล้าน ฟิลิปลามเหรอ ก็ต้องกาซิยะแหละครับ แพงสุดนะ เป็นบวกเจ็ดน่าจะขายได้อยู่นะครับ โคตรคุ้มเลยว่ะ เย็ดเค ทำไมมันคุ้มในขนาดนี้ โอ้โห เปิดการ์ด เปิด item ก็คุ้มนะ คุ้มแบบชิบหาย แลกเปลี่ยนก็คุ้มอีก หืม ดวง ช่วงนี้นี่มือทอง มือทองเหลือเกินครับ โอ้โห ครั้งแรกครับ เก้าร้อยสี่สิบหกล้านครับ ทำไปได้ อื้อหือ ก็อยากบวกแปดอยู่นะ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันแบบ วี ไอ พี ต่อแล้วกันครับ รอชมกันต่อ โอเคครับ เรามาแลกเปลี่ยนกันต่อกันดีกว่าครับ กำลังมือขึ้นนะ มาดูครับว่าครั้งนี้จะเป็นยังไงครับ มา เงื่อนไขง่ายๆครับ ครั้งนี้ ห้าล้านขึ้นไปหรือมากกว่า เรียบร้อยครับ สิบตัว ครั้งนี้จะคุ้มหรือเปล่าครับ สามร้อยยี่สิบห้าล้านนะ โอ้โห ได้มา เก้าร้อยสี่สิบหก ล้านเฉยเลยนะครับ กาซิยาส <laughs> ทำไปได้ มาครับ ตอนครั้งที่สองครับ ไอ้ฟึบ โอ้โห ครั้งนี้มีแค่บาซ่าครับที่เป็นสีม่วง <laughs> ชิบหายแล้ว เมสซี่บวกแปดแล้วกัน <laughs> โอเคครับ มา ครั้งหนึ่งครับ ชาบี้อลองโซ บวกสาม แมนยู ฟานเดอร์ซา ชาลเก้ครับ เอสกูเดโร บวกห้าเลยนะ ส่วนบาร์เซโลนาของเราครับ เจ้าบุญทุ่ม จะทุ่มสักเท่าไหร่ครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เมสซี่บวกสี่ก็คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ครับ คุ้มอยู่ ไอ้ยา ไอ้ยาเลยครับ เฮ้ย มันปรับการแลกเปลี่ยนเหรอวะเนี่ย คุ้มอยู่นะ สุดยอดครับ มาเลย โอ้โห สุดยอด เงินพอซื้อมาตีบวกห้าไหมเนี่ย เมสซี่ <laughs> ราคามันเท่าไหร่วะ เมสซี่ ขอดูราคาก่อนครับ <coughs> เมสซี่ นี่ครับ โอ้โห เงินซื้อบวกหนึ่งยังไม่มีเลยครับ ก็อดไปครับ ถ้าเกิดคาซิยาสเลยครับ ถ้าเกิดตีบวกแปดมันจะมูลค่าเท่าไหร่วะเนี่ย ขนาดบวกเจ็ดยังจะพันล้านอยู่แล้วนะ <coughs> นี่ครับ โอ้โห พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเลยนะ น่าสนเหมือนกันนะ ถ้าขายเอาเป็นว่านะ ถ้าขายไม่ออกนะครับ ผมจะมาตีบวกแปดแล้วกันครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนละกันครับ หืม มีความสุขเหลือเกินครับ ทั้งแลกเปลี่ยน คุ้มนะ แล้วก็เปิดไอเทมก็คุ้มอีกนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย